ขยี้ขยี้ เอาที่อยู่ข้างบนด้วยลูกเอาลงมา
ให้ป้าอันเป็นโค้ช ช่วย
โค้ชก็ค่อยๆน่ะ ให้มันโดนน้ำให้หมด
แหมเต้นเต้น
ให้โดนน้ำ
อ้วกแข็งโป๊กเลย
ขยี้มันจะได้ไม่เป็นก้อนแบบเมื่อกี้ไงลูก นั่นแหละนั่นแหละ โอ้ตูดใส่ เชฟนี่ เชฟนี่ ให้โดนในทั่วลูกทั่วยัง ทางเนี้ย ยก นั่นแหละ เอาที่ข้างบนเขี่ยลงมาให้ตรงทางนี้อีก โอเค แหละ มันจะได้ไม่เหนียวเหมือนเมื่อกี้
การใส่ซีอิ๊วแล้วเหรอคะ
ยัง
เพราะถ้าใส่ซีอิ๊วต้องเปลี่ยนสีแล้ว
ใช่ยัง ทางนี้ไม่โดนน้ำ ทางนี้ฝั่ง
ใจน้ำมือบ้าน
น้ำมือไป เนี่ยเขี่ยลงมา
ที่ตกใจ
ที่ตกใจ
เชฟที่ตก
ป้าจะใส่นี่แล้วนะ ครึ่งเดียวพอ ช้อนครึ่งพอ ทั่ว ขยี้ขยี้ นั่นแหละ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  ไปตรงมือก็ได้ตูดไปด้วย
มันใส่ไปทั้งตัว
ใส่ทั้งตัว เชฟเราโหยั่วน่าดูเชฟเรา เริ่มดีแล้ว 3-4 ทีก็คนไปแล้วเนี่ย ครั้งที่สอง
แค่น้ำมันไม่กระเด็นอย่างเดียวพอ
นั่นแหละแล้วใส่น้ำก็ได้
ไม่กลัวเลยเพราะน้ำมันไม่กระเด็น
เดี๋ยวให้พ่อเอาขวดตัก ที่จับตะหลิว
ทีนี้กลับดิลูกกลับ
กลับต้องหงายหงายตะหลิวนั่นแหละ
มันจะหายมันจะเหนียวไหมเนาะเดี๋ยวป้าดูแป๊บนึง โอ้ทีนี้ เริ่มเปลี่ยนจากเหนียวเป็นเละ อ่ะ ดันใส่นี่แหละอ่ะดันไปดันไป มันจะใส่ผัก นี่ก็กลับมา ทับผักไว้ น้องนิวไม่กินผักนี่จบเลย ก็เขี่ยได้ ตักมา ตักกลับ นั่นแหละกวาดมา เปลี่ยนจากเหนียวเป็นเละนะรอบนี้ป้าอันใส่น้ำเยอะ กลับ แหวกไปข้างๆดันไปข้างๆไม่เป็นไรอันนี้
ใส่อะไรพี่จอมเดาสิ
ใส่อะไรลูกน้ำมัน
ไข่
ไข่
ไม่ได้เลยแล้วเหรอ
ทีนี้ แบบเมื่อกี้
ขยี้ จับกระทะด้วยลูก
เว้นไว้หยุดไว้แป๊บนึงหยุดให้มัน แล้วก็เอาตรงนู้นมา ตักนู้นมามือจับไว้ ตักมาให้ทับไข่ ตักมาให้ทับไข่ ลุ้นมากมาย ตักมาให้ทับไข่ เดี๋ยวนะ ตองฝาดนี้เนาะ ตักเนี้ยมาให้ทับไข่ เอาใหม่ ทับไข่ เชฟใหม่ยังไม่ค่อยถนัด ให้อยู่กลางๆทิ้งไว้แป๊บนึง ทิ้งไว้แป๊บนึงไข่มัน รู้จักตะล่อมตะล่อมโอเคโอเคโอเค
เพิ่งใช้กระทะครั้งแรก
เพิ่งใช้ครั้งแรกทีนี้กลับสิ กลับตัก นั่นแหละโอเคโอ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย นั่นแหละตักเป็นนะ มุมโน้นอีกมุมโน้นตักมุมโน้นอีก เป็นไงหน้าเชฟลุ้นไหม
หน้าตาจริงจังมาก
เป็นไงสุกยังลูก ดูสิคิดว่าสุกยัง เพราะมันขาว
ไข่เลิกไข่สุกแล้ว
สุกแล้วก็พอ สุกแล้วก็พอละ เพราะทุกอย่างมันสุกก่อนไข่สุกแล้วพอ ทีนี้ตัก
นี่ค่ะ
ไอ้ตรงนู้นก่อนตักไอ้ตรงเส้นๆก่อนแล้วไข่เดี๋ยวตักทีหลังจะได้สวยงาม เก่งกล้ามหนักมาก หนักมาก เสียวซอก เดี๋ยวโอ้ยทำไง มันหนักมากตายเชฟเล็กจับไว้ลูกจับเนี้ยจับกับไอ้ถานั่นแหละ มันหนักมากเชฟไม่ไหวนะคะเชฟตัวเล็กเกิน ทีนี้ตักมาทางนู้น
ตักไข่
ตักไข่ มีตะล่อมตะล่อมได้ตะล่อมตะล่อม สวยงาม ตักอีกทีนึง สวยงามโอเคได้เอานี่ โอเค ตั้งช่วยสุดท้าย โชว์ โชว์โชว์
อันที่สอง
โชว์
หนักอีกแล้ว
นำด้วย หอม หอมไหม
หอมมากดมไม่ได้กิน เอาเพชรชี